ผมก็เดี๋ยวทดสอบตัว Connect กับมือถือครับ เพื่อที่จะลิงก์หน้าจอเข้ากับ ELITE FS7 ตัวนี้ครับเบื้องต้นก็เดี๋ยวให้เราเซตค่า Wi-Fi ครับ การทำงานของเขาเป็น Wi-Fi Direct ครับ คือเชื่อมต่อตรงกับ Wi-Fi กับมือถือเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราเข้าหน้าเมนูหลักก่อน ไปเซตค่า Setting ข้างบนนี้ หาคำว่า Wireless อันเนี้ยมันจะมีคำว่า Hotspot นะครับ ซึ่งวันนี้ผมออนไว้แล้ว อันนี้เราเข้าไปการตั้งค่า Hotspot มันจะมี QR code สแกน ใช้มือถือสแกนเข้าก็ได้ครับ มันก็จะลิงก์เข้าหาเลย แล้วก็รหัสอยู่ข้างล่างนี้นี่ผมเปลี่ยนไปเป็น 1234978 เดี๋ยวเบื้องต้น ถ้าไม่ต้องการเปลี่ยนรหัสก็ใช้รหัสเดิมได้เลยนะครับ อันนี้พอเราต่อเสร็จ จะทำการ Connect เข้ากับมือถือ ก็เดี๋ยวข้ามมาลัดนิดนึงเป็นการแนะนำแบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเบื้องลึกไงสอบถามได้ครับ คราวนี้เราพอปล่อย Hotspot ปุ๊บ เครื่อง ELITE จะมีสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นมา จะมีชื่อเข้ามานี่ครับ ELITE FS9 ตัวนี้ FS7 โทษทีครับ ELITE FS7 แล้วก็ Connect เข้าไป อันนี้ผมเชื่อมต่อผมใส่รหัสเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเรียกการเชื่อมต่อของเครื่องปุ๊บเชื่อมต่อแล้ว บางเครื่องถ้าว่ามีการ confirm ว่าต้องการเชื่อมต่อแบบถาวรเลยก็เรียกให้เขาเชื่อมต่อถาวรได้เลยครับ เพื่อการเชื่อมต่อได้ไม่ขาดคราวนี้เราต่อกันกับทำการ direct ตรงกันแล้ว Wi-Fi มือถือกับ Wi-Fi Sounder ลิงก์แหละ คราวนี้เรามาดูแอปกันครับ แอปที่ให้ดาวน์โหลดก็คือในของผมเป็น Play Store ครับ จะเป็น Link Connect Your Boat ตัวนี้ให้ดาวน์โหลดได้เลยครับ แล้วก็ตั้งมาในเครื่องแล้วพอติดตั้งเสร็จให้เราเปิดเข้าไปนี่ไง มันเจอที่เรา direct ไว้แล้วครับ มันจะเจอเครื่อง ELITE ง่ายๆเลย Connect เข้าไปเลยครับปึ๊บมันมีการเชื่อมต่อเห็นเป็นรูปปลั๊กไหมครับ มันจะเป็นเขียวๆนี่เครื่องเชื่อมต่อเรียบร้อย แล้วคราวนี้ก็คลิกคำว่า Remote Control ปึ๊บ Connecting เรียบร้อยมาแล้วคราวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูแบบที่เครื่องคราวนี้โอ้ยตัวนี้ทั้งในมือถือแล้วก็ใน Sounder ครับ จะเป็นหน้าเดียวกันนี่ control ได้ละ Control จากมือถือก็ได้ครับ จะซูม จะเลือกนี้เป็นเมนูเพิ่มเติม จะกดเมนูหลักตรงนี้ก็ได้นี่กดที่มือถือ จะสั่งปิดจะสั่ง mark สั่งเปิด sounder อะไรได้หมด อันนี้ผมไม่ได้ต่อหัว sounder นะครับ ทุกอย่างสามารถเรียกใช้งานได้หมดเลย โอเคครับ ยังไง สงสัยตรงไหนสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ